สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาพบกับครูแบงค์นะครับกับรายวิชา หน้าที่พลเมืองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ครูก็จะให้นักเรียนได้ชมคลิปวิดีโอนะครับ เกี่ยวกับการสนทนากับ ผู้ใหญ่นะครับ การสนทนากับบุคคลทั่วไปนะครับ การใช้ถ้อยคำต่างๆนะครับ เพื่อให้ เป็นการใช้ถ้อยคำที่สุภาพนะครับ เพื่อให้ผู้ฟังนั้นรู้สึกดีต่อผู้พูดนั่นเองนะครับ และครูจะมีใบงานนะครับ ครูจะแนบ ลิงก์ใบงาน ไว้ในใต้คลิปนะครับ ให้นักเรียนสามารถกดเข้าไปนะครับ แล้วก็ สามารถปริ้นหรือว่า เขียนลงในกระดาษ A4 นะครับ ก็ได้นะครับ แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามนะครับ ให้สรุปนะครับ สรุปการสนทนา ลงไปในกระดาษ A4 นะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยครับ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับ Teacher เนยอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของมารยาทในการสนทนากับผู้ใหญ่นะคะ มารยาทในการสนทนากับผู้ใหญ่นะคะ มีหลักในการพูดอย่างไรถึงจะเรียกว่าสุภาพนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูมีสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องการสนทนาและการพูดโทรศัพท์ มาฝากนักเรียนกันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มจากการสนทนา การสนทนาหมายถึงการสนทนากับบุคคลทั่วไป ควรเลือกใช้ถ้อยคำที่สุภาพ เพื่อให้ผู้ฟังมีความรู้สึกที่ดีต่อผู้พูด และช่วยให้การสื่อสารประสบความสำเร็จตามจุดประสงค์ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างคำสุภาพ เมื่อพูดกับบุคคลที่เคารพนับถือกันบ้างดีกว่าค่ะ ถ้านักเรียนเป็นผู้ชาย ควรใช้คำลงท้ายว่า ครับ ส่วนผู้หญิงเราจะใช้คำลงท้ายว่า ค่ะ ส่วนคำสรรพนามแทนผู้พูด ถ้าเป็นผู้ชาย เราจะใช้คำว่าผม กระผม ส่วนผู้หญิง เราจะใช้คำว่าหนู ฉัน และดิฉัน ส่วนคำสรรพนามแทนผู้ใหญ่ เราอาจใช้คำว่า คุณนำหน้าเสมอ ผู้ชายและผู้หญิงจะใช้เหมือนกัน เช่น คุณครู หรือคุณป้า เหมือนกันค่ะ และสุดท้ายคือการกล่าวทักทายและการกล่าวลา ถ้าผู้ชายเราใช้คำว่า สวัสดีครับ ส่วนผู้หญิงเราใช้คำว่า สวัสดีค่ะ เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้คำสุภาพ เมื่อพูดกับบุคคลที่เคารพนับถือกันไปแล้ว ถ้าอย่างนั้นใครจะอาสาออกมาพูดกับคุณครู เพื่อเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูบ้างคะ
ผมขออาสาครับคุณครู
ถ้าอย่างนั้นเชิญด้านหน้าเลยค่ะ นักเรียนคะ ตั้งใจดูตัวอย่างการสนทนา ระหว่างครูกับวินให้ดีๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเลยค่ะวิน
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีจ้า เธอมาซื้ออะไรเหรอ
ผมมาซื้อของใช้ครับ คุณครูล่ะครับ มาซื้อของเหรอครับ
จ้า ครูมาซื้อของ แล้วเธอมากับใคร
ผมมากับคุณป้าครับ คุณป้ากำลังเดินซื้อของอยู่ด้านโน้นนะครับ
ครูไปก่อนแล้วนะ
ครับ สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า เก่งมากเลยนะคะวิน นักเรียนต้องจดจำตัวอย่างนี้เอาไว้ให้ดีด้วยนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปครูมีกิจกรรมทบทวนความรู้มาฝากนักเรียนด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ จงเติมบทสนทนาให้สมบูรณ์
ถูกต้องครับ
ใช่แล้วค่ะ
เยี่ยมไปเลยครับ เยี่ยมไปเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ นักเรียนคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องการพูดโทรศัพท์กันต่อเลยนะคะ การพูดโทรศัพท์เป็นการติดต่อทางโทรศัพท์ ในการพูดโทรศัพท์ควรใช้ภาษาที่สุภาพ พูดสั้นๆ ชัดเจน ได้ความครบถ้วนตามที่ต้องการ และมีมารยาท ไม่ควรพูดโทรศัพท์นานเกินไป ถ้าเรื่องที่ติดต่อมีรายละเอียดมาก ควรจดบันทึกย่อๆไว้ก่อน เพื่อกันลืม ตัวอย่างเช่น
สวัสดีครับ ผมเพชรศักดิ์ขอเรียนสายกับคุณเพชรมณีครับ คุณเพชรมณีเหรอครับ ผมเพชรศักดิ์ครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่การเดินทางมีการเลื่อนกำหนดการเล็กน้อย คือ ผมต้องไปทำงานต่างจังหวัดประมาณต้นเดือนถึงจะกลับนะครับ ผมต้องขอโทษคุณเพชรมณีด้วยนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ของผมได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ
เอาละค่ะนักเรียน ต่อไปเราไปดูตัวอย่างการรับโทรศัพท์กันบ้างดีกว่าค่ะ การรับโทรศัพท์ควรแจ้งสถานที่ เบอร์โทรศัพท์ของผู้รับ ถ้าผู้ที่ติดต่อมาต้องการพูดกับบุคคลอื่น ควรตามบุคคลนั้นมาพูดด้วยความเต็มใจ และถ้าบุคคลนั้นไม่อยู่ หรือไม่มารับสาย ควรบอกเหตุผลอย่างนิ่มนวล และขอให้ฝากข้อความไว้ ในกรณีที่โทรศัพท์มาผิดสถานที่ ควรบอกอย่างสุภาพ ตัวอย่างเช่น สวัสดีค่ะ ที่นี่ 02 222 2222 บ้านคุณมณีวันค่ะ ต้องการพูดกับใครคะ คุณมณีวันไปธุระข้างนอก กรุณาฝากข้อความไว้ได้ไหมคะ ถ้าในกรณีโทรศัพท์มาผิดสถานที่ เราควรพูดว่า ที่นี่ 02 222 2222 บ้านคุณมณีค่ะ ขอโทษนะคะ ไม่มีคนชื่อนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน ได้เรียนรู้เรื่องการสนทนาและการพูดโทรศัพท์กันไปแล้ว ก่อนจากกันวันนี้ เรามาทำกิจกรรมที่ครูเตรียมมาฝากกันบ้างดีกว่าค่ะ นักเรียนคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้กันไปในวันนี้ ครูหวังว่านักเรียนจะสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ แล้วกลับมาพบกับครูได้ใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับการสนทนากับผู้ใหญ่ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ในการพูดสนทนากับผู้ใหญ่ทุกๆครั้งนะคะ นักเรียนจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพูดให้มีหางเสียงนะคะ ผู้ชายจะต้องพูดคำว่าครับ ส่วนผู้หญิงจะพูดคำลงท้ายว่าค่ะอยู่เสมอนะคะ เพื่อเป็นการให้เกียรติคู่สนทนาของเรานั่นเองนะคะ ในการพูดสนทนากับผู้ใหญ่นะคะ เราจะต้องใช้คำพูดธรรมดาแต่ฟังเข้าใจง่ายชัดเจนนะคะ ไม่พูดคำหยาบคายและใช้น้ำเสียงสุภาพน่าฟังนะคะ เสียงไม่ดังมากจนเกินไปนะคะ หรือว่าไม่เบาจนเกินไปเนาะ ใช้ท่าทางสุภาพประกอบการสนทนานะคะ เวลาเราสนทนากับผู้ใหญ่ เราจะต้องมองหน้าของผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ด้วยท่าทีที่สนใจและก็นอบน้อมนะคะ ในวันนี้นะคะ teacher ก็มีใบงานมาฝากนักเรียนนะคะ ใบงานเรื่องพูดดีมีมารยาทนะคะ โดย teacher นะคะจะให้นักเรียนเติมบทสนทนาด้วยคำพูดที่เหมาะสมนะคะ